สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนทักษิณประกาศจะกลับไทยปี หกห้า เมื่อวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีกล่าวในรายการ Care Talk X Care Clubhouse ตอนถอดบทเรียนสึนามิเพื่อกู้วิกฤตโควิดประเทศจะรอดผู้นำต้องฉลาดจริงไหมเมื่อถูกขอให้ให้กำลังใจคนไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยนายทักษิณกล่าวว่าขอให้คนไทยให้ความอดทนที่ผ่านมาหนึ่งปีมันเป็นจุดเข้มแข็งให้ท่านต่อไปอีกหนึ่งอีกครึ่งปีอึดใจอีกครึ่งปีเอาความเข้มแข็งตรงนั้นมาแล้วผมว่าครึ่งปีหลังท่านต้องเตรียมตัวให้พร้อมตั้งแต่วันนี้ว่าหลังปีหลังถ้าเศรษฐกิจฟื้นท่านจะได้มีโอกาสจะได้ประโยชน์จากการฟื้นของเศรษฐกิจแล้วก็อยากอวยพรอีกอันหนึ่งไม่รู้ว่าจะเป็นอวยพรหรือว่าอาจจะเป็นการอะไรคนไม่ชอบนะผมหรือเปล่าผมจะอวยพรว่าขอให้ได้ผมกลับบ้านเพื่อเอาไปใช้งานเอาไปใช้งานนะผมเนี่ยกลับบ้านผมต้องการอะไรรู้ไหมหนึ่งเลี้ยงหลานเนี่ยมีเวลาเหลือเลี้ยงหลานไม่ได้เลี้ยงตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเขามีพี่เลี้ยงเลี้ยงเพื่อใกล้ชิดเพื่อหาความสุขสองก็คือใครเป็นรัฐบาลก็ช่างถ้าอยากใช้ผมคิดให้ผมช่วยคิดช่วยวิเคราะห์ช่วยแก้ปัญหาให้พร้อมไม่คิดตังค์สามจะรับจ้างบรรยายใครจะเชิญไปบรรยายที่ไหนก็ไปให้โอเลี้ยงแก้วก็พอแล้วสี่ผมจะไปชวนบรรดาเศรษฐีในเมืองไทยทั้งหลายมาลงขันช่วยส่งเสริมสตาร์ทอัพเพราะว่าเศรษฐีแต่ละคนมีธุรกิจของตัวเองพวกสตาร์ทอัพก็กลัวถูกกลืนไม่กล้าเข้าไปใช้เพราะฉะนั้นวันนี้ผมมาเศรษฐีทั้งหลายเอาตังมาลงขันกับผมผมจะลงด้วยแล้วเราก็มาส่งเสริมสตาร์ทอัพให้คนรุ่นใหม่แล้วถ้ามาเสนอไอเดียไม่ได้เรื่องผมก็จะบอกว่าไม่ได้เรื่องอย่างไรจะช่วยสอนไปทำมาใหม่ทำดีเมื่อไหร่มาเอาตังค์อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะทำนายทักษิณกล่าวด้วยว่านอกจากนั้นจะทำแอปช่วยชาวบ้าน match ระหว่างคนหางานกับรับสมัครงานทำแอปให้พวกแท็กซี่จะได้แข่งขันได้แล้วก็ทำแอปช่วยเรื่องโฮมสเตย์ให้ชาวบ้านมีโอกาสให้นักท่องเที่ยวไปพักเล่นๆสนุกสนุกเพื่อช่วยให้คนจนมีที่เกาะทำมาหากินมีแพลตฟอร์มให้ยืนไม่ใช่ต่างประเทศมาเสียบเราอย่างเดียวไม่เอานั่นคือสิ่งที่ผมคิดว่าผมจะทำประโยชน์อะไรก็ได้ที่เป็นประโยชน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมภาวนาตลอดเรื่องของพุทธศาสนาผมอยากเห็นพุทธศาสนาของเราเข้มแข็งวันนี้ค่อนข้างจะเป๋เพราะฉะนั้นผมก็อยากช่วยเรื่องของแนวคิดทำให้พุทธศาสนาเข้มแข็งเป็นหน้าที่ของคนแก่คนหนึ่งก็หวังว่าและไม่ต้องห่วงครับใครที่ด่าผมมาเยอะแยะไม่ต้องกลัวหรอกผมไม่ทำอะไรหรอกผมก็ไม่ด่ากลับหรอกถ้าผมด่าผมด่าตอนนี้ไปแล้วเพราะฉะนั้นผมก็จะกลับไปอย่างสันติผมจะเปลี่ยนชื่อเป็นสันติก็ยังไงอยู่เป็นโทนี่ไปแล้วจะเป็นสันติก็ไม่ใช่แต่ว่าให้รู้ว่าผมกลับไปไม่เป็นปัญหากับประเทศไทยแน่แต่จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยและคนไทยถ้าผมจะต้องไปเดินชนกับผู้นำประเทศไหนเพื่อเจรจากันทางลับยินดีหมด ถ้าผมกลับไปแล้วผมสามารถทำอะไรได้เยอะเพราะว่าผู้นำทั้งหลายบางคนเป็นรัฐมนตรีเด็กๆอยู่เลยตอนผมเป็นนายกวันนี้เป็นประธานาธิบดีแล้วเราก็ให้เกียรติเขาแต่เขาก็ต้องให้เกียรติเรากลับเราก็คุยได้หมดผมมีน้ำยานะผมสั่งกินขนมจีนน้ำยาบ่อยเลยน้ำยาเยอะแล้วก็สั่งกินสับปะรดยังพอมีสับปะรดบ้างไม่ต้องห่วงทั้งสับปะรดทั้งน้ำยาพร้อมเอาไปช่วยได้เอาไปช่วยประเทศไทยได้หวังว่าปีหกห้าผมจะเป็นของขวัญให้คนไทยไปทำงานรับใช้คนไทยและประเทศไทยแล้วในช่วงไหนเมื่อไหร่ผมจะกระซิบน้องอิงองอิงแพทองธารชินวัตรคนเดียวน้องอิงจะเป็นคนบอกคนเดียวคนอื่นไม่บอกไม่ได้มันเป็นความลับที่ยิ่งใหญ่ไม่เป็นภาระคนไทยแน่นอนทั้งนี้เมื่อผู้ร่วมรายการพูดขึ้นว่าพรุ่งนี้มีคนไปถามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมแน่นอนว่าจะให้กลับหรือไม่นายกทักษิณตอบว่าผมกลับไปผมก็ไปเป็นเพื่อนตีกอล์ฟคุณประยุทธ์แต่ว่าผมไม่เก่งเท่าคุณประยุทธ์นะท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ